ดูกรณีเรื่องของความเคลื่อนไหวในส่วนของรถโดยสารสาธารณะโดยเฉพาะกับรถไฟฟ้ากันบ้าง
อืม
ล่าสุดเนี่ยมีความเคลื่อนไหวนะคะจากทางผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือว่าสนข.ค่ะคุณปัญญาชูพานิชบอกถึงความคืบหน้าของโครงการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมนะคะหลายคนรอบอกว่าตั๋วร่วมเนี่ยโดยสารหลายสายเนี่ยแต่มันใช้ใบเดียวด้วยกันได้
ครับ อืม อา
มันก็น่าจะเกิดประโยชน์กับผู้ใช้บริการถูกไหมคะ
ครับนะฮะ
ดังนั้นเนี่ยความคืบหน้าเรื่องนี้ทางคุณปัญญาบอกว่าสนข.เนี่ยจัดทำร่างพระราชบัญญัติการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมตอนนี้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคุณสุภชัย
ครับ
ปัจจุบันตอนนี้นำส่งไปยังสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีค่ะและอยู่ระหว่างรับฟังความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม
ก่อนที่จะมีการเสนอต่อที่ประชุมครม.จากนั้นเดี๋ยวขั้นตอนนะคะจากครม.เดี๋ยวเสนอต่อไปตามขั้นตอนการออกกฎหมายใหม่
ครับ อือฮึ
ซึ่งกระทรวงคมนาคมเขาตั้งเป้านะคะว่าพระราชบัญญัติตั๋วร่วมเนี่ย
อือฮึ
น่าจะมีผลบังคับใช้น่าจะประมาณสักเดือนกันยายนปี 2568 ค่ะ
อันนี้เป็นภาพใหญ่คือพ.ร.บ.ก่อนนะ
ใช่
ว่าบังคับใช้ในช่วงของประมาณสักปลายปีหน้าก็คือกันยายนปีหน้านะครับแล้วก็ถ้าไปดูลงรายละเอียดนะปรากฏว่าร่างพ.ร.บ.ดังกล่าวนะครับมีความสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่จะเก็บค่าโดยสารรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดทั้งสาย
อืม
ที่กระทรวงคมนาคมเนี่ยมีเป้าหมายว่าให้รถไฟฟ้าที่อยู่ในสัมปทานในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นสายสีน้ำเงินสายสีเขียวสายสีเหลืองสายสีชมพูมีการจัดเก็บค่าโดยสารที่ระดับ 20 บาทตลอดสาย อันนี้มีการคาดการณ์ว่าจะทำให้ได้ภายในเดือนกันยายนปี 68 ซึ่งก็สอดคล้องกับพ.ร.บ.ที่จะมีผลบังคับใช้นะครับ เช่นกันนะครับซึ่งตามพ.ร.บ.ตั๋วร่วมเนี่ยครับจะมีการจัดตั้งกองทุนส่งเสริมระบบตั๋วร่วมนะฮะเพื่อนำเงินจากกองทุนเนี่ยมาอุดหนุนส่วนต่างค่าโดยสารของเอกชนโดยจากการศึกษาของ กรมการขนส่งทางรางหรือว่าขอรอนะครับก็พบว่าในช่วง 5 ปีแรกของการใช้อัตรา 20 บาทตลอดสายเนี่ยฝ่ายรัฐจะต้องให้การอุดหนุนรายได้จากรถไฟฟ้าที่มีสัมปทานเนี่ยปีละ 2,000 ล้านบาทรวม 5 ปีก็ตกประมาณ 10,000 ล้านบาทและหลังจากนั้นผ่าน 5 ปีไปนะครับก็จะมีความเป็นไปได้ว่าเป็นไปได้สูงว่ารัฐเนี่ยจะไม่ต้องอุดหนุนอีกเนื่องจากว่าจำนวนผู้โดยสารจะเติบโตแบบก้าวกระโดดจนไม่กระทบต่อรายได้ของเอกชน
อื
อันนี้สองมุมนะครับคืออันดับแรก
ม
คือพ.ร.บ.ตั๋วร่วมเนี่ยเสร็จแล้ว
ค่ะ
รอกระบวนการให้เสร็จสิ้นซึ่งก็จะจบภายในเดือนกันยายนปีหน้าบังคับผลบังคับใช้แต่ว่าภายในของพ.ร.บ.ตั๋วร่วมเนี่ยมันมีเรื่องของ 20 บาทตลอดสายไว้
ใช่
ก็จะเป็นการจัดตั้งกองทุนขึ้นมาที่เขาใช้ว่ากองทุนส่งเสริมระบบตั๋วร่วมก็คือเอารายได้ที่รัฐพึงจะได้จากสัมปทานเนี่ยเอามาก้อนหนึ่งมาใส่ไว้เป็นกองทุน
อืม ค่ะ
แล้วก็เอาก้อนตรงนี้แหละฮะไปชดเชยในแง่ของการปรับขึ้นค่าโดยสารหรือว่าค่าโดยสารที่เอกชนเขามีการกำหนดสมมุตินะฮะว่า สายสีเขียวสมมุตินะฮะ40 บาทตลอดสายสมมุตินะหรือว่าโดยเฉลี่ย40 บาทตลอดสาย รัฐอยากได้ 20 บาทใช่ไหมก็ได้ สายสีเขียวก็ทำได้แต่รัฐต้องชดเชย 20 บาทให้เขา
อืม
อะไรประมาณนี้หรือว่าสีชมพูสีเหลืองอะไรต่างๆตัวเนี้ยไอกองทุนตัวเนี้ยก็จะไปชดเชยเอาง่ายๆคือรัฐเนี่ยจะมีรายได้เข้ามาน้อยนะเพราะถูกหักไปแต่เอกชนจะไม่ได้รับผลกระทบคุณก็วิ่งปกติไปเพราะคุณจะเก็บเท่าไหร่คุณก็คิดมาเดี๋ยวรัฐซับซิไดให้นั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม อ๋อแต่ทีนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ย20
ครับ
บาทตลอดทั้งสายก็คงจะต้องไปเจรจากับภาคเอกชนนะคะ
อือฮึ อือฮึ ใช่ใช่
เห็นว่าระหว่างนี้เนี่ยกระทรวงคมนาคมก็จะเดินหน้าเจรจาพูดคุยกับเอกชน
ครับ
ที่เขามีสัมปทานเดินรถไฟฟ้ากับภาครัฐนั่นก็คือบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BEM ซึ่งเป็นผู้รับสัมปทานสายสีน้ำเงิน
อือฮึ ครับ
สายสีส้มแล้วก็ในส่วนของบริษัท
อืม
BTS Group Holding จำกัดมหาชนหรือ BTS ผู้รับสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีชมพูนะคะ
อืม
ซึ่งจริงๆเขาก็เดินหน้าเจรจาไปพูดคุยกับ2บริษัทนี้แล้วแหละ
อ่า
เห็นว่าเบื้องต้นจากการเจรจากันที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ฝ่ายเอกชนก็ยอมรับนะคะในหลักการของตั๋วร่วม
ครับ
ก็คือขั้นแรกเนี่ยการใช้บัตรโดยสารใบเดียวกันอันนี้ยอมรับแล้วนะ
อืม ครับ
ให้ทุกสายเนี่ยใช้ใบเดียวกันได้
อ่า
แต่ขั้นต่อไปเนี่ยคุณสุประชัยคุณผู้ชมคะก็คือเรื่องของการเก็บค่าแรกเข้าอยากจะเก็บเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
อืม อืม
และต่อไปอีกค่ะก็คือการใช้อัตราค่าโดยสารร่วมแต่ทั้งหมดค่ะยังคงจะต้องรอความชัดเจนเรื่องของการอุดหนุนจากภาครัฐกรณีรถไฟฟ้า
ครับ
20 บาทตลอดทั้งสายเนื่องจากว่าก็ต้องยอมรับนะคะว่านโยบายนี้เนี่ยเป็นนโยบายใหม่ในรัฐบาลชุดปัจจุบัน
อืม อืม อ่า
มันก็ต้องไปดูรายละเอียดกันต่อแล้วค่ะว่ามันจะยังไงกันนะ
อืม ผมว่าไฮไลท์ไปดูในพ.ร.บ.ตั๋วร่วมนะที่บอกว่าเอ๊ะต้องมีตรงนี้อยู่นะก็ตั้งกองทุนขึ้นมานะต้องลองดูนะครับว่าจะใช้เงินจากกองทุนตรงนี้เข้ามาชดเชยได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเอานะ20
ใช่
บาทตลอดสาย ก็น่าสนใจนะ
ให้ประชาชนได้ไหม
อ่า
เออ
ก็โอเคนะ20 บาทผม ก็ถ้าทำได้เห็นด้วยนะ
เห็นด้วยค่ะ
แล้วมันก็จะแพงกว่ารถ EV นะตอนนี้นะรถบัส EV เนี่ยเริ่มต้น15 บาทนะ
อืม
ที่เราได้เห็นวิ่งไปเนี่ยฮะของไทยสมายบัสเนี่ยเขา15 บาทแล้วนะคุณยานันท์เพราะฉะนั้นนะถ้า20
ค่ะ
บาทโอ้โหงานนี้นะสวยหรูเลยนะครับ
เออ